ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ รอบนี้เนี่ยมี skin ตัว Milky Way มา ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็น skin ที่เฮ้ย เราชอบนะครับ มันน่ารักดีนะครับ เดี๋ยวเราจะ step เดิมเลย สุ่มยันได้ ไม่มีแลกนะ <laughs> คำนี้สยองมากแต่ ทำไงได้นะครับเราเหมือนเราติดไปแล้วอ่ะ เราแบบติดนิสัยการสุ่มให้มันได้แล้วอ่ะ ไม่โหไม่ได้แลกมานานมากนะครับ มา let's go นะครับ ผมมีตั๋ว ที่เป็นชุดชุดเนี่ยดองไว้สิบเจ็ดชุดเลยนะครับ ไม่ได้อยากจะดองหรอกแต่มันเติมแพ็คแล้วมันได้มา <laughs> คือจริงๆเกมมันก็ถือว่าฉลาดนะครับ แพ็คอะบางแพ็คอะ เวลาเติมอะ มันได้มาเป็นแบบว่าตัวสุ่มใช่ไหมซึ่งพอเป็นตัวสุ่มอะเวลามันมีกิจกรรมอะไรก็ตามที่มันต้องนับการใช้อะ มันไม่นับนะเว้ยเนี่ย อย่างเนี้ยมันนับการใช้ลูกบาศก์กว่าผมจะไปถึงลูกบาศก์ได้อะผมต้อง เคลียร์ตั๋วให้หมดก่อน มันถึงจะไปนับตรงนั้น ก็เลยแบบว่าเออซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้มานานมากแล้วนะครับอันนี้ผมเป็นสิ่งที่ผมแบบเซ็งๆนิดหน่อยว่าเฮ้ยเกม เติมทั้งทีก็ให้เป็นลูกบาศก์ไปเลยดีกว่ามาต่อครับต่อต่อต่อเพราะมันชุดหนึ่งมันมูลค่าพันห้าใช่ไหมก็ให้พันห้าลูกบาศก์มาดีกว่ามั้งนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยจบแล้วไหมเนี่ยโอ้โหนึกว่าจะจบเร็ว เฮ้ยจบเร็วเลยไหมเนี่ยโอ้ยเป็นฟ้าอยู่เป็นฟ้าอยู่นะครับ ใจเย็นๆเพิ่งเริ่มโอ้ผมเพิ่งเห็นเรามี สี่พัน ดาวแล้วนะครับเยอะมากโอ้โหน่าจะเกลือ ต่อครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ฟ้าครับฟ้า จัดต่อครับเฮ้ยสามหน่ออย่างนี้อย่าบอกนะว่าถึงเวลาจบไหมจบไหมพี่ชายพี่ชายโอ้โหพี่ชายอุ้ยมาเป็นตัวนี้ โอ้ยังไม่มีวี่แววหรอพี่ชาย เฮ้ยหนึ่งหน่ออย่างนี้โอ้โห <laughs> ขนาดรูปกากายยังออก skin ม่วงให้ผมอีกเหรอโอ้เกมมันใจดีเกินไปปะเนี่ยไม่ได้ดีใจเลยขอหน้าตู้โอ้ยถ้าไม่หน้าตู้ก็ออกเนี่ยตัวเพฟเฟอร์มุสนะครับเป็น skin แดงที่อยู่ในตู้สุ่มอันเดียวที่ผมขาดนะครับถ้าได้อันนั้นเนี่ยผมก็จะผมก็สุ่มต่อนะผมไม่ถือว่าหลุด rate นะ มันก็หลุด rate แหละแต่เรายังไม่มีไงยังไม่มีก็ happy ขาดแค่อันเดียว ยาวๆครับยาวๆ จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้แหละรอบนี้แหละครับแดงไหมโอ้โหยังไม่แดงเว้ย ม่วงโอ้โหอันนี้ซ้ำอีกแล้วเนี่ยพังอุนยองนะครับ ยาวไปโอ้โหสองตัวอย่างนี้ ขอแบบตึงๆหน่อยดิโอ้ยแต่ละอันนะครับ อืมตัวเดียวนี้ขอหีบแบบเข้มๆหน่อยโอ้โหแบบนี้แหละครับแบบนี้แหละหีบอย่างเงี้ยแหละที่เราต้องการ ที่เราต้องการ มาไหมโอ้โหเป็นม่วงอยู่ อือหือต่อครับ ชึบเฮ้ยสามหน่ออย่างงี้ขอเข้มๆดีๆหน่อย ดีๆหน่อย ดีๆหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอ่ะจึ๊ดจึ๊ดเฮ้ยเอาว่ะหน้าตู้หน้าตู้หน้าตู้โอ้ย โอ้ยรอบแรกก็หลุดเลยแล้วสตีเวียโนวานะครับ โอ้ย เพิ่งรอบแรกใจเย็นใจเย็น ตั๋วผมก็เหลือตั้งเยอะเหมือนเราโดนไปสิบสองชุดใช่ไหมก็ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ หมื่นแปดพัน ออก skin แดงมาอันหนึ่งนะ ยาวไปยาวไป โอ้ยหีบอย่างนี้ไม่ต้องลุ้นเลยครับ ยาวไปครับพี่ชาย เอ้ยโอ้โหฟ้าครับ ต่อครับ ชึบอือหือขาวโอ้โหขาวล้วน เฮ้ยตั๋วนี้ผมจะหมดแล้วนะตอนแรกผมก็นึกว่าตั๋วก็พอแล้วไม่พอว่ะ เอาวะลากไปถึงลูกบาศก์แล้วนะครับแหมสงสัยไปบ่นเกมช่วงต้นคลิปมันเลยส่งแบบนี้มา <laughs> มันก็เลยบอกว่าอ่าไหนไหนมึงอยากใช้ลูกบาศก์นักใช่ไหมจัดไป <laughs> อือหือแต่ละอัน แต่ละอันแต่ละอัน ขอดีๆหน่อยโอ้โห อือหือฟ้าสองครับ แดงโอ้โหถ้าแดงรอบสองไม่ได้นี่ผมว่าเราจะเริ่มจุกแล้วนะครับ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราตีว่ารอบหนึ่งมันทีละสองหมื่นแล้วออกแดงสักอันหนึ่งอ่ะโอ้โหต้องลุ้นกี่รอบมานั่นกว่าจะออกหน้าตู้ เฮ้ยกาหารตัวเดียวอีกแล้วนะครับเออขอหีบตึงๆแบบนี้หน่อย ฮึบปึ๊บปึ๊บเป็นฟ้าอยู่ครับ ฮึบ เฮ้ยอะ เฮ้ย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  โอเคเป็นอะไรอ่ะโอ้ บูสลัชนะครับสองรอบแล้วนะหลุดเลทนะครับสอง skin หรือว่ารอบที่แล้วดวงดีรอบที่แล้วดวงดีก็รอบที่แล้วก็ไม่นะ <laughs> เฮ้ย ก็ถือว่าดวงดีว่ารอบที่แล้วมันก็ได้อันที่เราไม่มีเยอะนะครับโอ้ย เฮ้ย โอ้โห สองรอบแล้วยังไม่มานะ รอบที่สามนะครับเอาว่า เฮ้ยจึ๊บ Milky Way Milky Way Milky Way โอ้ยยัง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  Milky Way จบเลยไหม จบไหมจบไหมเออ โดนไปประมาณประมาณนึง แต่ยังไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะครับนี่ มีตอนนี้รู้ว่าโอ้ยหายไปนิดเดียวแต่ตั๋วหมดเกลี้ยง <laughs> อ่านี่นับได้มา เนี่ยก็คือหมื่นห้านะครับหมื่นห้า อย่าไปลอง test ตัว skill กันว่าเอ้ย ใส่ skill แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว Milky Way นะ อ่ะสัตว์เลี้ยงด้วยนะน้องมิลกี้น้องมิลกี้ เนี่ยไปดูตัว skill กันนะครับปูนปูนนะครับดาวเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนรถไฟจะสีเดิมเพราะว่าผมไม่ทันได้สังเกตของเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเปิดเทียบอ่ะผมผมผมเปิดเทียบกับเวอร์ชันเดิมให้ดูนะครับอ่าอย่าดู skill เล็กกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหแต่น้องมันสีสีมันฟ้าฟ้า ฟ้าซะเหลือเกิน ฟ้าซะเหลือเกินเออ ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ Milky Way นะครับก็โดนไปไม่หนักมากแต่ก็เจ็บอยู่ <laughs> ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ